เควินรู้ไหม
ว่า
noodle กับ needle น่ะ <laughs> มันแปลว่าอะไร
แม่
เอา noodle ก่อน
noodle นะ ตรงๆ
ฮะ
noodle ก็คือ noodle นะ
แล้ว noodle มันคืออะไรอ่ะ
คือแบบอะไรคือเนี้ยมันเรียบๆอ่ะ
จริงอ่ะแล้ว needle น่ะ
ไม่ใช่ noodle คือความรู้สึกเหมือนหมู่บ้านที่แบบหมู่บ้านดั้งเดิม
ไปกันใหญ่ละ
noodle หมายว่าดั้งเดิม
โอ้แล้ว needle น่ะลูก เดี๋ยวแม่ค่อยเฉลยนะ
needle คือต้องการมากวันนี้แปลว่าต้องการ
อ่ะแม่เฉลยแล้วนะครับ noodle น่ะมันหมายถึงสิ่งที่วินกิน เป็นเส้นเส้น มีลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> อันเรียกว่า noodle
ก็ว่าทำไมมันดูคุ้นๆ
noodle น่ะคือก๋วย
จับยวน อยากกินเนี่ย
จ้ะ อ่ะส่วน needle needle เมื่อกี้วินแปลว่าอะไรนะลูก
needle น่ะนะก็ต้องการมากวันนี้แปลว่าต้องการ
ถ้า need เฉยๆอ่ะคือต้องการ มากๆ จริงๆบ้าไม่ใช่
Google Need Google ต้องการ Google
แต่ถ้า needle เนี่ยมันหมายถึงที่เราใช้สำหรับเย็บผ้า
เข็มเย็บผ้า
ตกลงทวนอีกทีดิ noodle แปลว่า noodle ก๋วย แล้ว needle
แปลว่า
ทำหยังอะทำอะไร
ทำได้เดี๋ยวผ้า
อ๋อโอเคครับจบรายการทำไง
สวัสดีครับ ฟุดฟิด English with Kelvin ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปต่อไป แนะนำติชมได้ในคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เควินด้วยนะครับ